เจ้าคุณ888จะนะเจ้าคุณนั่นน่ะ โอ้ย กูละเหนื่อยหน่ายใจมาก สลดสังเวชกับศาสนาสลดสังเวชกับคณะสงฆ์ที่ต้องมาเจอพระแบบนี้จนทำลายหมู่คณะสงฆ์ไปหมด พระชั่วๆแบบนี้นะรู้ตัวเองซะใส่หัวกระบาลตัวเองออกมาจากศาสนาซะอย่าไปนั่งเป็นพระอยู่เลย อยู่แล้วปฏิบัติหาอะไรไม่ได้เดินออกไปเถอะ อย่ามานั่งอยู่เลยอยู่แล้วทำลายศาสนาอยู่แล้วฉ้อฉลฉ้อโกงเงินบริจาคชาวบ้าน รู้ข่าวนี้แล้วแล้วตัวเองทำอ่ะกระชากจีวรตัวเองออกจากศาสนานี้ไปซะ ไม่ใช่มานั่งเป็นหลักหัวหลักหัวตอทำลายศาสนา มันชั่ว มันชั่วเกินไปมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเลย มันใช้ไม่ได้ มันทำลาย เพราะฉะนั้นพระไหนก็ตามนะ ตอนนี้กำลังมีปัญหา ทำชั่วทำเลวแบบนี้อยู่ จิกหัวกระบาลตัวเองออกมาซะไม่มีผมก็จิกจีวรตัวเองออกมา ลากตัวเองออกจากศาสนาไปซะ มันมีอีกเยอะกูจะบอกให้ที่ปิดบังซ่อนเร้นแบบนี้อยู่ เยอะแยะมากมาย ออกไปซะเหอะ อย่ามาอยู่ให้มัน สะเทือนวงการพระศาสนาวงการคณะสงฆ์ มันใช้ไม่ได้ พระมีหน้าที่ในการศึกษาหลักธรรมวินัย เป็นระดับเจ้าคุณใหญ่ขนาดนั้นได้แสดงว่าศึกษาธรรมวินัยมาอย่างดีต้องแตกฉานในบาลีมึงไปดูได้เลยประวัติมหาปริญญาชั้นไหน แต่ทำไมรู้มากขนาดนั้นแต่ปฏิบัติละอัตตาตัวตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตัวเองไม่ได้ก็นั่นไงปริยัติที่เป็นหมันเปล่า ปริยัติที่เป็นงูพิษ ศึกษาแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ ศึกษาแต่ทำไม่ได้ รู้หมดแต่อดไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว เป็นพระไปเล่นได้ยังไงการพนันกูงง เอาเงินไปทำอะไรหนักหนาสาหัสขนาดนั้นไปอยากได้อะไร ถึงไปเล่นการพนันอะไรขนาดนั้นได้ สอนให้คนบริจาคเงินเยอะๆเพื่อตัวเองจะได้เอาเงินบริจาคไปแทงพนัน โอ้โหสุดยอดมาก นี่ไงทุกวันนี้มันเริ่มสอนแต่การเรี่ยไรรับบริจาคแต่ไม่สอนหลักธรรมหลักวินัยไม่สอนธรรมะ ไม่สอนหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดแล้วคนมันจะเดินออกจากความพ้นทุกข์ได้ยังไง ไปสอนแต่การให้คนบริจาคบริจาครวยรวยรวยบริจาคแล้วรวยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วรวยทำพิธีบวงสรวงแล้วรวย มาเป็นเจ้าภาพ เอาเรื่องงานวัดงานวาเอาเรื่องความสนุกสนานเอาเรื่องการค้าขายเข้าไปในวัด ไปตั้งงานมหรสพใหญ่โตและเก็บค่าที่แพงๆ เป็นยังไงล่ะ มึงเห็นหรือยังว่าทำไมกูด่างานวัดว่าไม่ควรเอาเข้าไปจัดในวัดเพราะพระไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง วัดไม่ควรมีเรื่องเกี่ยวกับงานวัดที่มาจัดงานรื่นเริงมหรสพมันไม่ใช่หลักคำสอน สุดท้ายมันเอาเงินที่มึงไปทำอะไรกันเนี่ยสารพัดที่มึงไปนั่งขวนขวายในการหาเงินเข้าวัดกันมันก็ฉ้อฉลฉ้อโกงเงินไป มันไม่ได้เอาไปสร้างวัดแต่มันเอาไปสร้างบ่อนการพนันให้กับตัวมันเอง เป็นยังไงล่ะ ระวังบาปนะบาปหาอะไร กูกำลังด่าต่อสันดานชั่วสันดานเลวที่ไม่ควรทำทำลายศาสนา เอาอะไรมาบาปกูกำลังตำหนิสังคม อย่าเพ้อเจ้อไร้สาระกับพระประเภทนี้มีแต่ตำแหน่งแต่ไม่มีคุณธรรม มีแต่พัดยศ แต่ไม่มีพัดกิเลสออกจากใจ มีแต่ยศถาบรรดาศักดิ์แต่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม มีพัดยศประดับถึงเจ้าคุณชั้นธรรม แต่ไม่คิดจะเอาพัดนั้นปัดกิเลสตัณหาออกจากใจของตัวเอง ทุเรศทุลัง บวชนานก็ไม่ได้ช่วยหาอะไร ศึกษาเยอะก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรถ้าไม่ลงมือปฏิบัติ ไม่ลงมือในการละทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ สันดานชั่วๆเร็วๆของตัวเองในใจ เงินแทนที่จะเอาไปทำประโยชน์กับวัดวาอารามศาสนา โอ้ยทุเรศทุลังพระ เป็นพระแท้ๆมันไม่ได้เป็นพระนะมันไม่ได้เป็นพระนานแล้ว มันขาดจากความเป็นพระไปตั้งนานแล้ว กูจะบอกให้เรื่องต่ำทรามแบบเนี้ยไม่ได้มีแค่นี้ ไอ้พวกปลูกเสกเลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็เหมือนกันตามวัดวาอารามลงหน้าทองนี่ก็เหมือนกัน ลาภสักการะเยอะแยะเนี่ยกูจะบอกให้ตัวดีเลย ตัวทำลายศาสนาเลย ช่อฉนช่อโกงกันมากมายมหาศาลเวลาขายวัตถุมงคลพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรกันทีทำทีก็เป็นร้อยล้านพันล้านนะกูจะบอกให้เละตุ้มเป๊ะไปหมด กูบอกให้ถ้าเข้าไปตรวจนะชิบหายกันหมดแหละ ลองเอาจริงเอาจังขึ้นมาเข้าไปปราบปรามกันดูมากูจะบอกให้ลุกเป็นไฟ เรื่องเงินเนี่ย กูรู้ด้วยมีหลายวัดด้วยที่มีปัญหาเรื่องการฉ้อโกงเงินแล้วปล่อยให้พระยังอยู่ในวัดนั้นน่ะทำเป็นมองไม่เห็นน่ะ ปล่อยให้ยังบริหารจัดการในวัด แต่ให้ไม่ให้ไปยุ่งกับเรื่องเงิน และสุดท้ายแล้ววันหนึ่งอ่ะไอ้คนเก่าๆพระเก่าๆตายหาหมดก็เหลือแต่พระรูปนี้ที่บริหารจัดการวัดมันก็กลับมาเป็นใหญ่เหมือนเดิมอีกทั้งที่มันขาดจากความเป็นพระไปตั้งนานแล้วปาราชิกไปแล้วอย่างเงี้ย โอ้ย มันน่าสลดสังเวช กูถึงบอกว่ามันต้องจัดการที่กูออกมาชี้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 เนี่ยแล้วคนก็ด่ากูเกลียดกูว่ากูไปด่าพระ แล้วพระแบบนี้ไม่ด่าได้เหรอกูถามแค่เนี้ยมันก็ต้องด่าไหมล่ะ พระชั่วชั่วพระเลวๆอ่ะ ด่าเพื่อให้สังคมมันรู้ไม่ใช่ว่าด่าเพื่อให้ทำให้ศาสนาเสื่อมกูไม่ได้สอนให้มึงด่าพระดีกูสอนให้มึงทำมึงด่าพระชั่วแต่ไม่ใช่มึงไปนั่งด่า ถ้ามึงไม่รู้ว่าเขาเป็นพระจริงไม่จริงอ่ะมึงจะไปด่าเขาได้ยังไง เนี่ยมันต้องรู้แล้วมันต้องแดงออกมาแล้วจะด่าได้ แต่พวกมึงต้องไม่เสื่อมในศรัทธา อริยบุคคล พระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญมันมีเยอะแยะมึงต้องแสวงหาพระที่ปฏิบัติดีไม่ใช่ไปแสวงหาพระที่มีชื่อเสียง อย่าไปหาพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ อย่าไปหาพระที่มีชื่อเสียงเงินทอง ต้องไปหาพระที่ปฏิบัติธรรม ถ้าพระนั้นมีชื่อเสียงเงินทองลาภยศแต่ท่านปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมนั้นก็สมควรแก่การไปลุกลับกราบไหว้ แต่พระมีตำแหน่งแบบนี้แล้วมีการพนันแบบนี้มันไม่สมควรแก่การเป็นพระ กูจะบอกให้หนักหนาสาหัสกว่านี้เยอะไอ้เรื่องการเอาเงินวัดไปใช้เนี่ย ไม่ได้เอาไปทำประโยชน์เอาไปทำประโยชน์เพื่อตนเองเนี่ยเอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ย กูจะบอกให้ว่ามีอีกเยอะ แต่มันอยู่ที่ว่ามันจะแดงขึ้นมาตอนไหนใช่บางทีก็ปิดข่าวบ้างอะไรบ้างบางทีก็ไม่อยากให้ใครรู้บ้างอะไรบ้างกลัวจะเสื่อมเสียมันจะไปกลัวเสื่อมเสียทำไมมันเรื่องจริง ถ้าพระถ้าฆราวาสช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนธรรมะมันจะไม่มีเรื่องเสื่อมเสียหรอก มันจะมีแต่คนศรัทธา มันจะดันเอาพระไม่ดีออกไป การที่เราช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนธรรมะกระชากหน้ากากพระชั่วๆเลวๆออกมาไม่ได้เป็นการทำลายศาสนาแต่เป็นการปกป้องศาสนา กูเนี่ยเตือนเรื่องแบบนี้ตลอดเวลาแต่พระหลายกลุ่มก็ด่ากูว่ากูไปด่าพระ แล้วมึงเห็นสันดานพระหรือยังตำแหน่งขนาดนั้นสูงขนาดนั้นมันเป็นยังไง ใหญ่โตขนาดนั้นมันเป็นยังไงมึงแหกตาดูสินะ ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งชื่อเสียงเงินทองลาภสักการะมากมายและเป็นวัดใหญ่ขนาดนั้นน่ะ และที่กูพูดมาอะไรบ้างมีอะไรผิดบ้างอ่ะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนพิธีซัดแก่ซัดละขายเครื่องรางของขลัง เก็บค่าที่จัดงานวัดเอาเครื่องเสียงเอาดนตรีเอาร้านอาหารเข้าไปขายกันในวัดนั่นน่ะเก็บค่าที่แพงๆจนร่ำรวยจนแบบ อะไรอ่ะหมดเนื้อหมดตัวกันสิ้นเนื้อประดาตัวขายได้บ้างไม่ได้บ้าง แหกตาดูสิแต่มันธุรกิจเท่านั้นมันไม่ใช่การทำบุญ มันไม่ใช่การหาเงินเข้าวัด แต่มันหาเงินเข้าไปทำอะไรนะทำการพนันนั่นน่ะ ชั่วสุดๆนี่เรียกว่ามารศาสนา กูนะสลดสังเวชมากเลยแล้วกูคิดว่ามันมีอีกเยอะที่เป็นแบบนี้ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอก มีอีกเยอะมีอีกหลายวัดนี่วัดแรก เป็นแนวเป็นแถวเป็นทางดีเหมือนกันล้างบางกันหน่อยพระไม่ดีพระชั่วๆพระเร็วๆพันนี้ กระชากออกไปหน่อย ศาสนามันได้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้น กูถึงบอกนี่ไงว่าศาสนามันจะอยู่ได้ไม่ใช่เพราะยศเพราะตำแหน่ง ไม่ใช่เพราะว่า เงินทองมาก แต่มันจะอยู่ได้เพราะธรรมวินัยพระต้องออกมาขวนขวายในการบอกสอนธรรมะ ไม่ใช่เอาเวลาไปนั่งหาทรัพย์หาเงินหาทอง